สวยและรวยมาก มีนพิชญา จากนางเอกชื่อดัง สู่นักธุรกิจร้อยล้าน เรียกได้ว่ากำลังเป็นที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในตอนนี้สำหรับนางเอกสาวยิ้มสวย ที่ตอนนี้โสดและรวยมากอย่างมีนพิชญา ที่ล่าสุดได้ทุ่มเงินกว่าร้อยล้านทำธุรกิจสร้างโครงการหมู่บ้านจัดสรรที่จังหวัดขอนแก่นบ้านเกิดของตนเองมีนพิชญา วัฒนามนตรี อดีตนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดที่ปัจจุบันผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระ เธอนั้นถือว่าเป็นนางเอกที่สวย เก่ง ครบเครื่อง จนใครหลายๆคนยกให้เป็นต้นแบบกันเลยทีเดียว ครอบครัวของเธอนั้นประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์โครงการหมู่บ้านจัดสรร และเป็นตัวแทนจำหน่ายวัสดุก่อสร้างครบวงจรรายใหญ่ในจังหวัดขอนแก่น เรียกได้ว่าไร้ที่ติกันเลยนะคะเนี่ย และตอนนี้มีนเองก็เริ่มหันมาทำธุรกิจของตนเองแล้วด้วยเช่นกัน โดยเธอนั้นได้โพสต์ภาพขณะออกไปตรวจดูโครงการหมู่บ้านจัดสรร ซึ่งเป็นธุรกิจใหม่ที่เธอนั้นตั้งใจทำสุดๆ พร้อมเขียนแคปชั่นสุดแซ่บว่าเกิดเป็นผู้หญิงต้องไม่หยุดสวย และไม่หยุดหาเงินนะคะ เพราะถ้ามีเงินแล้วเราจะหาผู้ชายเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ พร้อมติดแฮชแท็กทำงานเก่ง น่ารัก นิสัยดีมีหมู่บ้าน ซึ่งทำเอาแฟนๆและเพื่อนๆดาราต่างพากันมากดไลค์พร้อมคอมเมนต์กันรัวๆ ไม่เว้นแม้แต่ตัวแม่ของวงการอย่างเบลล่ารานีก็ยังร่วมมาคอมเมนต์เห็นด้วยกับสาวมิน ซึ่งทางด้านมินนั้นก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าโสดและสวยอันนี้มินยอมรับแต่รวยมากอันนี้ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ จริงๆธุรกิจสร้างบ้านจัดสรรนี้ถือเป็นครั้งแรกกับการลงทุนทำธุรกิจที่ใช้เม็ดเงินมากขนาดนี้ คืออย่างที่หลายคนรู้กันว่าครอบครัวของมินนั้นทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้ว เราเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำมาตั้งแต่เด็กๆมันเหมือนกับซึมซับมาเรื่อยๆและพอเราโตขึ้นเราก็เลยอยากที่จะทำธุรกิจอะไรสักอย่างเป็นของตัวเองบ้างมินก็เลยลองปรึกษาครอบครัวว่าเราอยากทำธุรกิจอะไรสักอย่าง คุณพ่อก็เลยแนะนำให้เราลองทำหมู่บ้านจัดสรรดู มันก็เลยออกมาเป็นธุรกิจครั้งนี้ค่ะ แต่คุณพ่อเขาก็ยังช่วยดูแลและให้คำแนะนำมินอยู่นะคะ ส่วนงานในวงการบันเทิงก็ยังทำเหมือนเดิมค่ะ ยังรับงานอยู่เหมือนเดิม ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากขายงานด้วย เพราะมินสามารถทำงานในวงการและทำธุรกิจควบคู่กันไปได้ค่ะ และถ้าถามว่าลงทุนครั้งนี้เยอะไหม ก็นิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรขนาดนั้น ยังไม่ถึงขั้นพันล้าน เพราะถ้ารวยเป็นพันล้านขนาดนั้น มินนอนเล่นอยู่ที่บ้านแล้วค่ะ เอาเป็นว่าแค่ที่ดินอย่างเดียวก็ร้อยล้านบาทขึ้นแล้วค่ะแล้วจากนักแสดงสู่การเป็นนักธุรกิจเป็นอย่างไรบ้าง มินก็ตอบกลับว่าเหนื่อยค่ะ แต่ก็สนุกนะคะ เพราะเราได้คิด ได้ออกแบบ ได้ลงไปดูแล ไปควบคุมงานดูแลด้วยตนเอง ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ามินไม่ได้ทำเล่นๆ ครั้งนี้เราจริงจังมาก ทำทุกอย่างเกือบทุกขั้นตอน เรียกว่าแค่ไม่ได้ฉาบปูนเองจะดีกว่า แซวๆค่ะ คือเราอยากให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุดค่ะ และถ้าถามว่าคาดหวังไหม ตอบเลยว่าคาดหวังค่ะ เพราะเราลงทุนไปเยอะมาก เอาจริงๆ เราอยากให้ทุกคนชอบ เพราะอย่างที่เราบอกไปว่าเราลงไปดูแลเองเกือบทุกขั้นตอนเลย เรียกว่าเลือกวัสดุแต่ละชิ้นด้วยมือของตัวเองเลยก็ว่าได้ ยังไงมินก็ขอฝากธุรกิจครั้งนี้ของมินด้วยนะคะ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ แต่มินขออวดหน่อยแล้วกันนะคะ หมู่บ้านของป๊าที่มินลงมาช่วยบริหารตอนนี้ เฟสแรกขายหมดแล้วเรียบร้อย กำลังขายเฟสที่สอง และส่วนเฟสที่สามก็กำลังเกลี่ยดินอยู่ เอาเป็นว่าใครอยากได้บ้านดีๆ ราคามิตรภาพ สามารถมาชมและจับจองมาซื้อกันได้เลยค่ะ มินดูแลเต็มที่อย่างแน่นอน